สวัสดีครับผมโน๊ต บี พี อยู่กับเกมสารไทย New Legend ตำนานบทใหม่ วันนี้เราจะมาทำคอกสัตว์กัน ผมเคยเลี้ยงแต่วัว วันนี้จะมาลองเลี้ยงหมูกับวัวด้วยกัน แบบคอกสัตว์ก็ซื้อที่ผู้ใหญ่บ้านเหมือนเดิม ใช้ไม้กระดานสิบ ตะปูสิบ เหล็กคุณภาพสูงห้า ไม้กระดานกับตะปูก็หาซื้อได้ที่ผู้ใหญ่บ้าน หรือไม่ก็ไปฟาร์มเอาในเหมือง มันจะ drop เป็นไม้แผ่นกระดานเลย แล้วก็ตะปูก็อยู่ในเหมืองเช่นกัน เหล็กคุณภาพสูงก็ในเหมืองก็มี เอาแร่มาหลอม หรือไม่ก็ซื้อเป็นสำเร็จรูปที่พ่อค้าเร่ เอาใส่ไว้ในมือ ป๊าบ ตรงนี้วางไม่ได้แฮะ เหมือนจะติดต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่นี่มั้ง ขยับมาทางซ้ายนิดนึง ปักตรงนี้ได้ กดโจมตี ใส่ไม้กระดาน เรียบร้อย เหล็กห้า เรียบร้อย ตะปูสิบ เรียบร้อย ทีนี้เราก็ไปซื้อหมูกับวัว ลุงทิศ ขอซื้อหมูกับวัวหน่อย ลองมาอย่างละสองตัวไหม วัว วัวตัวละพันเลยวะ สองตัวก็ได้ มันก็จะตามเรามา ถ้าใครซื้อเกินเจ็ดตัว เราก็เอาเจ็ดตัวแรกไปใส่ในเล้าก่อน แล้วก็กลับมารับใหม่ ถ้าตัวที่เหลือมันไม่ตามมานะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าผมเคยซื้อหมาเกินเจ็ดตัวไง แล้วตั้งแต่ตัวที่แปดไปอ่ะ มันก็ไม่ตามเราแล้ว มันจะเดินอยู่แถวๆเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย ตามมาตามมา อ๋อ มันบอกอยู่แล้วว่าเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวในนี้ได้ ไม่ต้องกลัวมันป่วย แต่เลี้ยงรวมกันได้ไหมล่ะ พอเข้ามาในคอกก็กดให้มันเลิกติดตามเรา ปั๊บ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  ได้ เลี้ยงด้วยกันได้ ในตัวเรามีอาหารสัตว์อยู่ ก็ใส่อาหารสัตว์ อ้าว พอวางอาหารสัตว์ก็กลายเป็นหญ้าซะงั้น วัวเนี่ยกินหญ้าได้ หญ้าที่ถางจากรอบๆบ้านเราอะ แต่หมูนี่น่าจะต้องให้อาหารสัตว์ อาหารสัตว์กระสอบเนี่ยซื้อที่ชลลี่ ชลลี่จะอยู่ที่หมู่บ้านสอง บ้านหลังซ้ายสุดที่มันมีวัวอยู่หน้าบ้านนั่นแหละ กินสิ ไม่เห็นกินเลย ตอนเดินมาจะสังเกตเห็นสัญลักษณ์ เอ่อ เป็นรูปอีโมติคอนน้ำลายไหลใช่ไหม ตอนนี้มันหายไปละ เออ ตัวนี้ยังมีอยู่นี่ไง หมูยังมีอยู่ แล้วหมูกินอะไรอ่ะ ก็นี่ไง หายไปแล้วไหม อ๋อ มันหิวเป็นพักๆหรือเปล่า เดี๋ยวสักพักมันก็น่าจะขึ้นใหม่ มันเหมือนกินอาหารแบบไวเลสอะ ไม่ต้องไปกินตรงที่ เนี่ย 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 มาอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวรอสักพักนะ มันกินแบบไวเลสเว้ย มันกินแบบไร้สาย เนี่ย หายไปละ ก็จะประมาณนี้ เลี้ยงหมูกับวัวรวมกันได้ แต่ไม่เกินเจ็ดตัวอยู่ดี ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ